อร่อยเยอะแยะมากมาย
ของฝาก
ของฝากจากกรุงเทพ
อันนี้ของน้องแบงค์
อร่อยเนี่ย
อันของพี่สมชาย
เขาทำไมต้องห่อกล่องมางามสวยหรู
อันนี้ฝากให้น้องเมย์จริงๆไอ้หมวกไม่ต้องห่อหรอกไอ้หวานแล้วมันอยากให้เซอร์ไพรส์
เนี่ย
อะไรมันก็ไม่รู้อันนี้ของพี่หมวยจ้า
ไหน โอ้โหของเรานักกว่าเขาเลยว่ะ
แกะจากข้างหลังแกะจากข้างหลัง
หามีดมาแก้พี่สมชายหามีดมาแก้ดีกว่า
ไอ้เท้าแกะของทองดิ
แกะจากข้างหลังสวยๆพี่สมชายเออ
กล่องซัก คืออะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย
เออ
ลุ้นจัง
สวัสดีจ้ะคนสวย คนสวยประจำหมู่บ้าน
โอ้
โอ
ไหนมีดมา
้
อะไรเสื้อ
เยอะ
เสื้อกันหนาว
ป้
โห
ซื้อมา
า
เดี๋ยวนะเธอ
ไปได้ไหม
ได
ซื้อเสื้อกันหนาวมาแต่ว่ามันไม่หนาวแล้ว
้
ไม่แต่ว่าเขาบอก
ไม่เป็นไร
ถอดใส่ดู
อาทิตย์
เดี๋ยวมันก็หนาวอีก
นี่เขาบอกอาทิตย์นี้จะหนาวอีกนะ
รูดซิปลงดิ
รูดซิปลงดู
รูดซิปลงก่อน
สวมเลย
ไม่ได้ต้องสูบซิปก่อนรู้ตัวเจ้าของดู
สวมเลยไม่รู้ซิป แหมทำอย่างกับตัวเล็ก
แม่ โอ้คือที่อุ่นอยู่แท้ ป้า ซื้อสีถูกใจเด้อวะ หมอซื้อเสื้อผ้าเสื้อเจ้าของคือสีดำ
ควรล่ะ
นั่น
ใส่ได้ได้
ควรล่ะ
ปิดได้ไหม
ปิดมันยืดปิดได้
ยืดเลย
ยืด
เออสวยว่ะเขาจะให้เราไปต่างประเทศหรือเปล่าวะเนี่ย
เนอ
ต่าง
โอ้โห
โอ้โห
เห็นไหมใส่ได้
สวย
ต่างจังหวัดให้ไปต่างจังหวัด
ให้ไปต่างจังหวัดไปสวนพบพรก็ได้วะ
เขาบอก ตอนนี้ไม่หนาวไม่เป็นไรเขาบอกอาทิตย์หน้ามันจะหนาวอีก
โอ้ยมันได้ใส่อยู่แล้ว บ้านเองตอนเช้าก็ยังเย็นๆได้ล่ะ ตอนเช้ายังต้องใส่เสื้อกันหนาวอยู่ด้วยล่ะ
หนาวไหมพี่สมชาย
อุ่นร้อนเลย
แล้วเลย
<laughs>
ไอตอนที่มันโอ้โห
โอ้
สีไหม
ควรล่ะโดนใจเลย
ไม่ เหมือนเขารู้ว่าเราจะชอบออกแนวชมพูชมพูออกแนว
เออเขารู้จริงๆนะตอนเขาเลือกซื้อเขาพุ่งตรงมาเลย
อุ้ยมีหูด้วยเฮีย
เห็นเธอชอบใส่ตัวนั้นเป็นฮูดไง
เขารู้เลยอ่ะเออ
ใช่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 
เราก็เลยว่าเลือกเป็นฮูด
เราชอบ
รู้ใจพี่สาวเจน
โอ้โหยังสวยเลย ขอบคุณนะคะ
เอาลองดู
โอ้โห
รอดแล้ว
หูย
สีแบบถูกใจเวอร์เลยอ่ะ
เนี่ย
โอ้พอดี
โ
ใส่ได
เป๊ะ
ห้ ทำไมรูดไส้ขนาดนี้
อันนี้คือใหญ่กว่าตัวนี้เหรอ
เนี่ย อันนี้หมวยใหญ่กว่า
ตัวเนี้ย ใหญ่กว่าตัวดำ
ถูกใจอ่ะมีกระเป๋าห้อง จ้าบอ่ะจ้าบอ่ะ
นั่นแหละ
จ้าบอ่ะ
โดนเลยอ่ะ
โดนใจเลยอ่ะ ทำไมเขารู้แห่งซื้อมาให้ถูกใจแท้
เขารู้เลยเขาเลือกแบบ
คนสวยเนาะ
ว้าว
ม
ว้าว
โดนเลยอ่ะพี่หมวยชอบเลยอ่ะดูดิ
สวย ชอบสีอ่ะ ชอบสี
อ่ะแกะของลูกต่อคะเนี่ย
ชอบสีถูกใจ
แกะให้ลูกเลย
ไหนอันนี้ของใคร
อันนี้ของ
เฮ้ยน้องแบงน้องแบง
ของน้องแบง
น้องแบงก็น่ารัก
โอ้โห
โอ้ เอาโชว์โชว์โชว์
สีแบบเขาก็น้องแบงเลยน่ะ
เนี่ย
สวยไหม
โอ้สวย
มีหูดมีหูด
สวยมีหมวก
หูดหูด
แบงมันชอบเสื้อสไตล์นี่แหละเห็นไหมที่ใส่
อ่า
เหมาะสมไหม
สวยมากเขาก็น้องแบงมากเลยนี่
ต่อไ
แกะของน้อง
ต่อไ
ป
เมย์
ป
แกของน้อง
ต่อ
ของน้องเมย์
เมย์ดิ โอ้โหก็ซื้อมาให้ครบคนเลยเนี่ยมันจะคนเนี่ย
จริงๆมันไม่ต้องใส่กล่องก็ได้ไอหวานบอกให้เขาเปิดเซอร์ไพรส์หน่อย
อืม
อ่ะเปิดก็เปิดละ
ถูกใจทุกคนเลยนะเนี่ยของน้องเมย์ดิน้องเมย์ออกสไตล์ไหนเขาเลือกมาให้ใครเขาเลือกนี่
อืม
เอาเลือกช่วยกันได้หวาน
อืม
โอ้โห
โห
ตัวนี้โหโคตรเวอร์วังอลังการเลย
นี่ของน้องเมย์ เมย์นักศึกษาไงเขาก็แบบว่าใส่ไป
ใส่ไปประชุมอะไรอย่างเงี้ยใส่ประสม
ไม่แล้วห้องมหาลัยมันไอ้นี่ไงแอร์เย็น่
ใช อืม
แอร์มันเย็นไงโอ้โห
นี่โชว์อย่างนี้โชว์แล้วหน้า
เราเมย์มันออกแนวแบบนี้แหละ
คุณหนาวหนาวเนาะ
สวย
หนาหนาเนี่ยอยู่ในห้องคอมก็สบายเลยเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็สวยอ่ะ จ้าบเลย
ร้อนเลยแหละอันนี้
จริงๆนะในห้องเรียนเมย์นะโคตรหนาว
ถูกใจถูกใจใช่
ถูกใจ
ถูกใจถูกใจ
เลย
ถูกใจ
ใช่เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองตลอดไปทำอะไรคิดเงินให้ได้ทองคิดทองให้ได้เพชร
โอ้
โอ้โห
ย
แบบให้ได้มากกว่าที่คิดไง
โอ้ เออ
โอ้ยวันนี้ขอบคุณน้องสาวหลาเด้อซื้อ ของมาให้ถูกใจเมื่อบ้านเลยเนี่ยขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออ
กระดิ่งกดติดตาม กดหมดทุกอย่างเลยเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ